พาไปดูบรรยากาศของการรับผิดชอบสังคมของพี่น้องชาวยะลากันบ้างหลังจากช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาจังหวัดยะลาเองก็ได้จัดเขาดาวด้วยนะในรูปแบบของแซนด์บ็อกซ์และก็อยู่ในรูปแบบของตามมาตรการโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขด้วย
อย่างเคร่งครัด ค่ะ
ซึ่งโดยมีเงื่อนไขนะคะว่าผู้เข้าร่วมงานเขาดาวครั้งนี้ครั้งนั้นนะคะหลังจัดไปแล้วเนี่ย พ้นไปอีก ห้า วันจะต้องมีการตรวจสวอปหรือว่าหาเชื้อด้วย เอ ที เค เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะสำหรับบรรยากาศในวันที่สองค่ะของการเปิดจุดคัดกรองตรวจโควิด สิบเก้า ครั้งที่หนึ่งให้กับผู้ที่เข้าร่วมชมคอนเสิร์ตในงานเขาดาวของเทศบาลนครยะลาก็ได้มีประชาชนค่ะนำบัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละค่ะเดินทางมารอรับการตรวจหาเชื้อ เอ ที เค กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการตรวจก็จะทราบผลภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหากพบว่าผลที่ออกมาเป็นบวกค่ะก็จะนำเข้าสู่กระบวนการรักษาทันที ขณะที่เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันแรกของการตั้งจุดตรวจโควิด สิบเก้า ก็มีประชาชนเข้ามาตรวจหาเชื้อจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ทั้งหมดมีผลเป็นลบไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะเทศบาลนครยะลาเองก็ได้ตั้งเป้านะคะตรวจหาเชื้อให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งมีมากกว่า เจ็ดร้อย คนในวันนั้น ทางเจ้าหน้าที่เองก็เร่งติดตามนะคะมาผู้ที่มาร่วมงานโดยการโทรหาแล้วก็ติดต่อไปยังที่บ้านด้วยค่ะให้เข้ารับการตรวจ เอ ที เค และหลังตรวจรอบแรกเสร็จสิ้นไปแล้วจะนัดตรวจซ้ำอีกครั้งในวันที่ เจ็ด และ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทางด้านนายกเทศมนตรีนครยะลานายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญได้ระบุว่าหากการจัดงานในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางเทศบาลก็เตรียมแล้วนะคะว่าจะอาจจะมีการจัดงานมาลายูเดย์งานสงกรานต์ค่ะงานวิ่งยะลามาราธอนด้วยเพื่อเป็นการเปิดเมืองยะลาแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูด้านการท่องเที่ยวรวมไปถึงเปิดโรงเรียนให้น้องๆด้วยค่ะเพื่อให้ชาวยะลาเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดแต่ยังคงอยู่ในรูปแบบของวิถีใหม่ New Normal ค่ะ